Don't play with her, don't be dishonest. Ay, still not understanding.
Hello Test โอเค สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง ก็วันนี้กลับมาอีกแล้วกับเตยนะคะ ก็นานๆจะได้อัพคลิปสักที ก็มีเวลาว่างก็เลยลองมาอัพคลิปเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งทุกคนเนี่ย ก็สนใจเรื่องนี้กันอยู่แล้ว เราทำงานหนักเนอะเราก็ควรจะต้องรู้ว่ารายได้ที่เราได้เนี่ย จริงๆแล้ว หลังจากหัก tax แล้วหรืออะไรแล้วอย่างเงี้ย มันจะเหลือเท่าไหร่ต้องบอกก่อนว่าการมาทำงานที่แคนาดานะคะ ระบบการหักภาษีของที่นี่กับที่ไทยมันก็ค่อนข้างต่างกันเตยจำไม่ได้แล้วว่าที่ไทยอ่ะเหมือนแต่ละ paycheck อ่ะมันจะหัก tax ไปเลยหรือเปล่างั้นขอพูดถึงที่นี่เลยนะคะ ที่แคนาดาเลย อย่างของเตยค่ะ เตยต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่ British Columbia อยู่รัฐแวนคูเวอร์นะคะ ซึ่งไม่เข้าเรื่องเลยนะเนี่ย ไม่เกริ่นอะไรเลย ทุกๆ paycheck ที่เราทำงานไปอย่างเงี้ย อย่างของเตยจะได้รับ paycheck แบบ bi-weekly ก็คือ 2 สัปดาห์ ได้ 1 paycheck ก็คือ 1 เดือนเนี่ย ได้เงิน 2 ครั้ง ซึ่งจะแตกต่างจากไทยที่ไทยส่วนใหญ่จะเป็น monthly เนอะก็คือเป็นแบบรายเดือน อย่างของที่เนี่ยค่ะ เงินที่เราได้อย่างสมมุตินะเราทำงานชั่วโมงละ 25 เหรียญ ถ้าเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็คือคิดง่ายๆเป็นสัปดาห์ละ 40 ชั่วโมง ก็คือเอา 25 คูณ 40 แล้วก็คูณ 2 เพราะว่ามันจ่ายเป็น 2 อาทิตย์ครั้งใช่ไหมคะ paycheck หนึ่งเนี่ย ก็คือ ยอดที่เราทำงานทั้งหมดอะคือ 2,000 เหรียญ ซึ่งอี 2,000 เหรียญเนี้ย เงินที่เราเข้ากระเป๋าจริงๆอะมันไม่ได้ 2,000 แน่นอนอยู่แล้วว่าประเทศนี้ทุกคนก็รู้เนอะว่าขึ้นชื่อเรื่องการหักภาษี แต่เขาก็เอาภาษีเราไปใช้ในสิ่งที่มันยอมรับได้อะที่เราแบบเราโอเคที่จะจ่าย เพราะว่ามันก็เอาไปพัฒนาบ้านเมือง แล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็กลับเข้ามาเป็นตังเราในอนาคตด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็จะบอกคร่าวๆคืออย่าง paycheck หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกไปว่าเรารายได้ 2,000 เหรียญใช่ไหมคะ มันจะมีการหัก 3 ตัว อย่าเพิ่งตกใจไปนะ3ตัว มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันก็คือแล้วแต่ว่าถ้าเรา ได้รายได้เยอะ เราก็จะโดนหัก tax เยอะ ซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่แล้ว ที่ไทยก็เป็น ที่นี่ถ้าเราได้เงินน้อย เราก็จะโดนหัก tax น้อย <laughs> ถูกไหมคะ กลับเข้ามา ถ้าเราได้เงิน 2,000 เหรียญต่อ ครึ่งเดือน เงินเข้ากระเป๋าเราจริงๆอ่ะ จะได้ประมาณเท่าไหร่ อ่ะให้ลองเดาเล่นๆเป็นจำนวนเล่นๆ ก็ได้แบบอ่ะคิดง่ายๆ ถ้า 10%เราก็โดนหัก 200 20%ก็โดนหัก 400 อะไรอย่างงี้ถูกไหมมันก็ ประมาณนั้นอะประมาณแบบ 20%ถึง 25% ที่มาทำคลิปเนี้ยก็คืออยากจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่า ไอตัวที่มันหักไปอะมันมีตัวไหนบ้าง เพราะบางคนอะก็คือแบบ เพิ่งมาใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมว่าที่โดนหักไป3ตัวเนี่ย มันคืออะไรแล้วมันมีประโยชน์ยังไงกับเรา แล้วเราจะได้อะไรกลับมาในอนาคตบ้างหรือเปล่า หรือว่า หักแล้วหักเลยไปแล้วไปรับอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตัวแรกเลยจะขอพูดถึง ตัวแรกที่โดนหักเนี่ยคือ EI EI เนี่ยย่อมาจาก Federal Employment Insurance Premium นะคะ ก็เรียกกันสั้นๆว่า EI ซึ่ง EI ตัวเนี้ย มันมีประโยชน์ในอนาคตกับเรามาก ก็คือเหมือนกับคิดง่ายๆว่ามันคือประกันสังคมอะค่ะ ซึ่ง EI เนี่ย มันจะมีประโยชน์กับเราตอนที่เราตกงาน ซึ่งการตกงานเนี้ยค่ะ ต้องบอกว่า มันไม่ใช่ความ เราต้องไม่โดนไล่ออก มันไม่ใช่ความผิดของเราที่เรา จะต้องตกงานอะไรเงี้ย หรือว่าการโดน laid off แบบบริษัทไม่มีเงินจ้างเราต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รัฐบาลก็คือเอาเงินตรงเนี้ย มาช่วยเราในอนาคตแม่เราก็ไม่ได้เสียไปเปล่าๆปี้ๆใช่ไหมเราก็แบบยังได้กลับมาบ้างอะไรเงี้ย ก็อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ อย่างสมมติอย่างของเตยอ่ะ เตยเคยตกงานช่วงโควิด ซึ่ง เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของเราถูกป่ะ ที่แบบ บริษัทเรามันจะแบบหยุดงานแล้วเขาก็มันไม่มีตังค์จ้างเราต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกว่าเงินที่เราได้จาก EI อ่ะ มันจะได้ประมาณ 55% ของรายได้ที่เรา ทำมา อะไรประมาณนี้ อย่างสมมติ อย่างที่บอกว่าเราได้เงินเดือน เงินเดือนเดือนละ 4,000 เหรียญ เราอ่ะจะได้ประมาณ 55% ของ 4,000 เหรียญ เหมือนกับได้เดือนละประมาณ 2,000 ประมาณนี้ ตีกลมๆ อย่างของที่เตยเคยได้มาค่ะ เตยได้มาทั้งหมด 13,000 เหรียญ <laughs> เป็นการช่วย แบบต้องขอขอบพระคุณกราบงามๆให้รัฐบาลที่ช่วยเหลือเตยตอนนั้นนะคะ ไอ้13,000 เหรียญมันก็ตกเป็นเงิน 300,000 กว่าบาทไทย เห็นไหมเห็นข้อดีของมันยังที่เราโดนหักไปเล็กๆน้อยๆ ในแต่ละ paycheck มันก็ สามารถช่วยเราในอนาคตได้นะ เริ่มจากโอเคแล้วใช่ไหมที่เราโดนหักอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้กลับมาแบบ เอ้ยมันก็โอเค มันไม่ได้เหมือนแบบ อย่างประกันสังคมเราตกงาน เราอาจจะได้ช่วย3,000เหรียญ3,000 บาท 3 เดือน มันก็ได้แค่นั้นอะแต่อันเนี้ยมันช่วยแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะเออ ช่วย แบบช่วยแบบคือช่วยจริง ๆ ไม่ได้เหมือนช่วย แบบส่งๆอะไรเงี้ย ช่วงที่เรา ได้เงินจาก EI อันเนี้ยค่ะ เราสามารถทำงานไปด้วยได้นะ แบบเล็กๆ น้อยๆ เหมือนกับ ถ้าเราทำงานไปในช่วงนั้น เงินที่เราได้มันก็จะลดลง อย่างที่เตยบอกอะค่ะ อย่างสมมุติ เราควรจะได้ 2,000 เหรียญจากรัฐบาลใช่ไหม โดยที่ไม่ต้องทำงานเลย แต่ถ้าเราทำงานเนี่ย เหมือนกับ1เหรียญที่เรา earning อ่ะ มันจะโดนหักครึ่งเหรียญ ที่รัฐบาลจะช่วยเรา อย่างสมมุติไอเดือนละ 2,000 เหรียญก็คือตกสัปดาห์ละ 500 เหรียญ ถ้าเราสมมุติเราทำงาน รับจ็อบเล็กๆน้อยๆ100เหรียญอย่างเงี้ย ไอ้ครึ่งหนึ่งของ100เหรียญก็คือ50เหรียญ จากที่เราได้เงินช่วยจากรัฐบาล500เราก็จะโดนหักไป50เหรียญก็คือเงินที่ได้จากรัฐบาลเราเนี่ยจะเหลือ450เหรียญ แล้วเราก็ได้ มันก็ จะประมาณนี้ค่ะ ก็คือ450เหรียญบวกกับอีก100เหรียญที่เราได้ เราก็จะได้เพิ่มขึ้นมานิดนึง ก็คือแบบเราได้550จาก500เหรียญเฉยๆ จากรัฐบาลโดยที่ไม่ต้องทำงาน มันก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราจะอยากแบบได้ต่อไปเรื่อยๆ เราจะต้องทำ report อย่างต่อเนื่องนะ คือแบบทุกๆ2อาทิตย์อะค่ะ เราต้องส่ง report ต้องทำ report กรอกข้อมูลว่า เอ้ย เรายังไม่ได้ยังหางานไม่ได้นะ เราอยู่ในประเทศนะ เราไม่ได้ไปเที่ยวเล่น แล้วก็มาเอาเงินฟรีจากรัฐบาลนะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอะ ออกนอกประเทศนะช่วงนั้น เราก็จะไม่ได้เงินของช่วงนั้นไปอะค่ะ อย่างสมมติเดือนนี้อย่างเงี้ย เรากลับไทย เพราะว่าเราแบบเอ้ยไม่มีงานใช่ไหมเออกลับไทยไปดีกว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเดือนเนี้ยเงิน2,000เหรียญเราก็จะไม่ได้ แต่ถ้าเรากลับมาแล้วอย่างเงี้ย แล้วเรากรอกข้อมูลต่อว่าเออเรากลับมาแล้วนะ แล้วเราก็ยังเป็นคนตกงานอยู่นะ เราก็ยังได้เงินต่อ นั่นแหละมันก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่ง เราจะได้ตังค์เนี่ยตอนที่ เราตกงานใช่ไหมหนึ่ง มันจะมีอันที่สองอีกก็คือเราป่วยหรือว่าลาคลอด ลาคลอดที่เนี่ยค่ะ สามารถลาได้แบบเป็นปีเลยนะคะ ลาได้สูงสุดเนี่ย ประมาณแบบปีหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วลาไม่ใช่แค่แม่อย่างเดียวนะ พ่อก็ลาได้ด้วย คือแล้ว เงินที่ได้ก็คือเท่าๆกันประมาณ 50% ของรายได้ของที่เราได้นะคะ แต่ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะไม่เกิน 668 เหรียญ อันนี้คือเขากำหนดไว้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะ ได้เงิน 200,000 เหรียญ 300,000 เหรียญ ถ้าคุณลาคลอดเนี่ย มากสุดที่คุณจะได้ต่ออาทิตย์อ่ะ ก็คือ 668 เหรียญเท่านั้นนะจ๊ะ อย่างเนี่ย อันเนี้ยคือรู้สึกว่าที่ เราชอบอ่ะ เขาจะค่อนข้าง ให้ความสำคัญกับการเลี้ยงเด็กอ่ะ เหมือนในเว็บไซต์อ่ะ มันจะมีบอกเลยนะว่า แม่คลอด ถ้าแม่ลาคลอดอย่างเดียว คนที่ให้กำเนิดบุตรคือได้ 15 วีค แล้วมันก็จะมีช่วงต่อไป ก็คือเขาเรียกว่าแบบ พ่อแม่ลาคลอด คือมันไม่ใช่แม่อย่างเดียวไง พ่อก็ลาคลอดได้ ถ้าสมมติ บางคนเงินเดือนมันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแม่เงินเดือนเยอะกว่า เขาก็อาจจะไม่อยากเสียเงินตรงนั้นไปไง ก็เอาพ่อมาลาคลอดแทน ให้พ่อมาดูแลลูกแทน อย่างนั้นก็ทำได้เหมือนกัน ก็แบบ มันก็ดีอะเนาะ แล้วก็ ถ้าเราป่วย เวลาเราป่วยอะค่ะ มันจะต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะ ที่โชว์มาว่าเราเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ แต่อันเนี้ยเหมือนจะลาได้สูงสุดประมาณ 26 วีค ก็คือประมาณครึ่งปี แล้วก็เหมือนกันก็คือเราจะได้ เงิน 55% ของรายได้เรา แต่ถ้าสมมุติเกิดเป็นแบบโรคร้ายแรงอะมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นแบบ disability ไปเลย อันนั้นก็คือลาเป็นปี แต่ไม่แน่ใจอะค่ะว่า จะได้เงินอะถึงเท่าไหร่อาจจะได้แค่6เดือน คือไม่แน่ใจอาจจะได้ยาวกว่า6เดือน อันนี้ก็คือจะต้อง ไปดูในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไป ตัวที่2ชื่อว่า ตัวที่เราโดนหักกลับมาเรื่องแรกใหม่นะ ที่ว่าเราโดนหักกี่ตัวไอ้ภาษีอะ ตัวที่2ชื่อว่า CPP CPP เนี่ยย่อมาจาก Canada Pension Plan Contribution ซึ่งตัวเนี้ยเรียกง่ายๆว่า เงินเกษียณ อย่างที่บอกว่ากว่าเราจะได้ก็คือเราก็ต้องเกษียณอายุ มันจะเริ่มได้ เราจะเริ่มได้ตังค์จริงๆเนี่ย 60 ตอนอายุ 60 ปี แต่ไอตอนเราได้ 60 ไล่ตอน 60 มันจะยังได้ไม่เยอะมาก เหมือนสมมุติ ได้สมมุติเป็นตัวกลมๆเฉยๆนะ ถ้าเรา ควรจะได้ 1,000 แต่พอเรามาเอาตั้งแต่ 60 อ่ะ อาจจะได้เหลือ 700 หรือ 800 อะไรแบบเนี้ย บางคนก็คิดว่าแบบ เฮ้ย มันเงินฟรีอ่ะ มีโอกาสแล้วก็ควรจะเอาถูกปะ มันเราก็ไม่รู้ว่าอีช่วง60ถึง65ไอ้65เนี่ยได้เยอะชัวร์ๆถ้าถึง65จะได้เยอะกว่าตอนที่อายุ60แล้วแบบขอรับเงินเนี่ย แต่ใครจะไปรู้ว่า60ถึง65จะตายตอนไหนก็ไม่รู้ถูกปะ มันก็แบบอายุเยอะแล้วมันก็มีความเสี่ยงอะ บางคนก็คิดว่า ได้ตังค์ฟรีอะก็เอาเหอะ เริ่มเอาตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มได้นี่แหละ ก็เอาไปกินหนมเอาไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็คิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็รอจนถึง65ค่อยเอาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือบางคนรอถึง70เลยนะถ้ารอถึง70น่ะมันก็จะได้เยอะกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ย70มันแก่ไปแล้ว มันฉันไม่อยากทำงานแล้วฉันแบบ65นี่แหละพอแหละแล้วก็เอาเงินฟรีอะไรเงี้ยนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ federal tax ไอตัวนี้นี่แหละ ตัวที่ทำให้เราเจ็บตัวหนัก มันก็จะแบบหักมากหักน้อยแตกต่างกันไปนะคะ อย่างถ้าสมมติเงินเดือนเยอะเราก็จะโดนหักเยอะเงินเดือนน้อยก็จะโดนหักน้อย เดี๋ยวเนี่ยจะมียกตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่า มันมากน้อยต่างกันยังไง มาเราก็มาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ เนี่ยจะเห็นว่า salary อันนี้ก็คือ2อาทิตย์ได้ 2,000 เหรียญ แล้วมาดูว่า tax ที่เราหักไปเนี่ยเราโดนหักอะไรบ้างนะคะอย่างตัวแรกเลยที่บอกไปก็คือincome tax แม่เราโดนไป273เหรียญ EI 31.60 เหรียญ pension 106.33 แล้วมาดูค่ะว่าเนี่ย summary แล้วเนี่ย taxes เนี่ยก็คือ3ตัวรวมกันเนี่ยเราโดนหักไป411เหรียญนะคะ net pay สุดท้ายแทนแทนแทน 1,582.39 ก็คือ หักไป ก็20กว่าเหรียญแหละเอ้ยก็20กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ จำอันนี้ไว้นะแล้วเรามาดูแบบ low income บ้างถ้าเรา ได้เงินเดือนน้อยๆอย่างเงี้ยเราจะโดนหักขนาดนี้หรือเปล่า ตัวอย่างอันนี้เลย earning อันนี้คือ2อาทิตย์เรา earning แค่577เหรียญนะคะ มาดูว่า tax เราเนี่ยโดนไปเท่าไหร่ taxes นะคะเนี่ย CPP 23.35 EI 9.41 Federal tax ไม่มี ไม่โดนหัก tax เลยอย่าเห็นไหม ถ้าเราเป็นคนมีรายได้น้อยเราจะไม่โดนหัก tax เลย แต่ <laughs> ต้องแต่ไว้ก่อน จะให้คิดถึงตอน ต้องทำ file tax อะค่ะรวมทั้งปีเนี่ย อ่ะเราลองมาดูนะ577อะ1เดือนคือตกประมาณ 577.46 ใช่ไหม คูณ 2 เดือนหนึ่งก็คือได้ 1,154 เหรียญ คูณ 12 13,859 ถ้าเราได้เท่านี้จริงๆอ่ะ เราก็คืออาจจะไม่ มันก็คงไม่โดนหัก tax เลยหรอก แต่ถ้าสมมุติเรามีงานอีกที่หนึ่งอะค่ะ แล้วก็เนี่ย earning ได้เนี่ย 577 อย่างเงี้ยเท่ากัน คือเหมือนทั้งสองงานเราอะได้เงินเดือนพอๆกัน แล้วมันก็ไม่โดน tax เลยทั้งสองงาน แต่พอเราไปทำ file tax ของรอบปีนั้นๆนะคะ รายได้เราอะมันคือคูณสองถูกไหมเพราะเรามีสองงาน พอเราคูณสองไปปุ๊บอะรายได้เราอะจะถึงยอดที่เราจะต้องจ่าย tax แล้ว มันจะเหมือนที่ไทยอะค่ะ ที่มันแบบ ถ้าเราถือว่ารายได้น้อย มันก็จะมีข้อยกเว้นไม่ต้องจ่าย tax อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อันเนี้ยเตยไม่แน่ใจว่ามัน14,000หรือ15,000มันคือแบบ หลักไม่ถึง20,000นะคะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะ มีสองงานแล้วไม่จ่าย tax เลย แต่พอรวมกันแล้วอะมันเกินเกณฑ์ที่เขาระบุว่าไม่ต้องจ่าย tax อะต้องจ่ายย้อนหลังนะ อันเนี้ยซวยนะ ต้องจ่ายเป็นเงินก้อนเลยนะ แบบบางทีเนี่ย อันเนี้ยคือเตยกับแฟนก็มีโดนแบบ3,000 4,000 5,000เหรียญย้อนหลังเหมือนกัน เพราะว่ามีสองสามงานแล้วบางงานอะมันหัก tax ไม่พอ พอสุดท้ายรายได้รวมเราอะดันเยอะ มันก็เลยต้องจ่าย tax เยอะเพิ่มต้องจ่าย tax เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดี แล้วมาดูว่าสุดท้ายแล้วดูสิ ดู net pay สิ507เหรียญ คือเราโดนหัก tax ไปทั้งหมดอะ30กว่าเหรียญใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะมี post deduction อันนี้คือ เพราะว่ามันเป็น union นะคะ มันจะโดนหักพวกค่า union ค่าอะไร ก็อันนี้ไม่ต้องสนใจ ก็จะมาสรุปง่ายๆของ2 paycheck เนี้ยก็คือ รายได้มาก โดนหัก tax มาก รายได้น้อย โดนหัก tax น้อยจ้ะก็มีแค่นี้แหละค่ะ ก็ถ้าใครมีคำถาม หรือว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ ถ้าว่างๆ เดี๋ยวเตยจะมาตอบนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย